เราประกันให้เลยนะครับว่าบถไม่ชมนะ่ะไม่มีความไม่นำท่องารากันตีหม่แท้นะครับขึ้นจนพันหกวอซีซีครับเบนซินเดิมๆไม่เคยติดแก๊สนะครับประวัติดีประวัติสวยครับคันนี้คันนี้เลขไมหกหมื่นแปดพกิโลนะครับประวัติศูนย์ตรงใหม่แท้ใช้ประวัติเซอร์วิสได้นะ สวัสดีครับวันนี้มานั่งจากงานโฟออโตคาร์นะครับจะมีรถสวยๆหนึ่งคันเข้ามาแนะนำครับวันนี้เป็นเบนซ์ CLA 200นะครับปี2018เป็นตัวเฟรชเลยแล้วนะครับปี2018จด2018ด้วยนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วไม่ถึงแค่60,000กิโลนะครับฟังแค่นี้ก็น่าใช้แล้วใช่ไหมครับแถมราคาดีด้วยนะเพียงแค่7แสน4,000บาทนะครับวันนี้ผมจะพามาชมนะครับว่าเจ้าโฉมคันนี้นะครับ CLA 200นะครับจะเป็นยังไงบ้างออปชั่นต่างๆของตัวเบนซ์ CLA คันนี้จะมีอะไรบ้างวััันนนนี้มมมาชกะครบผ เบนซ์ซีเอสองร้อยนะครับเป็นตัวเฟสลิฟแล้วเฟสดลิฟดูจากอะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็คือกระจังหน้านะครับสองคือชุดแต่งพาร์ทรอบพันสามคือไฟหน้านะครับนี่ครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เอ็มจีนะครับแต่ไฟหน้าได้ไฟหน้าแบบฟูลอาร์วีดีแล้วนะครับไฟเลี้ยวต่างๆเขาก็ไฟเดอร์ฮัมมันนี่งไงเนนะี่ยอยู่ในโคมหมดนะโคมสวยโคมใสสภาพดีมากแล้วก็บอดี้เป็นสีดําเดิมโรงงานนะไม่ชนหนักไม่มีความไม่นำทุกการันตีใหม่แท้ให้ด้วยนะครับแม็กนัมการันตีให้หมดเลยนะครับผม มาดูอ่อแม่กสเปคยางกันนะคันนี้เป็นยางกูดเ a r นะครับ225 40R18 นะครับยางขัานั้นเป็นปีสมั22นะยางยังไม่เก่านะครับแล้วก็ดิสเบรกคู่หน้าครบจานเบรกสวยแล้วก็ช็อคอัพเดิมหมดนะครับชอคอัพดีครับช่วงล้างดีมากนะครับคันนี้กระจกข้างนะครับจะมีเป็นสีเดียวตัวรถแล้วก็จะมีไฟ LED ตรงนี้นะครับสวยงามมากกระจกข้างต่างๆนะครับสวยนะครับแล้วก็ แข่ข้ามประตูหนังสีดําตัดด้วยหนังสีน้าตาลหรือว่าหนังสีครีมนั่นเองนะครับผมนี่กระจกออโตคูหน้าครบเบาะไฟฟ้าเมมโมรี่ซีสามจุดครบเลยนะครับล็อประตูหน้าไม่แกะไม่ถอดนะครับแล้วก็โครงสร้างนี่แกะให้ดูเลยแกะยากนิดนึงครับบนกระจกแต่ว่าอยากให้ดูโครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมนะเม็ดอาร์ตตอกกลมชัดบดนะครับทางด้านบนด้านข้างเสากลางเดิมทุกจุดจริงๆนะครับสภาพดีสภาพสวยนะครับเปิดมาต้องเก็บให้ดีนะครับแล้วก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้าครบนะครับสภาพบดต่างๆสภาพดีครับแล้วก็ นี่ครับเบาะหนังต่างๆสวยเลยนะครับมันจะเป็นความสปอร์ตๆนะเบาะคู่หน้าจะเป็นแบบคล้ายๆเบาะวอซิ่งนะครับอ่านี่ฮะสวยงามแล้วก็สก้าพเดทเบร์เดดเบนเริงแสงนะครับก่อนประตูไม่เคยแกะนะครับแล้วก็นี่ครับพวกตํำน็อตต่างๆเดิมหมดครับบนล่างสวยเลยประตูหลังฝั่งซ้ายนี่ครับกระจกเหมือนกันหมดเลยนะครับสวยงามมากแขงขามประตูต่างๆนะครับชอบชอบอย่างหนึ่งครับชอบตรงทั้งกระจกด้วยก็ชอบตรงที่ว่า เบาะข้างหน้ามันเป็นเบาะสปอร์ตเนี่ย CLA มันตอบโจทย์เรื่องของการใช้งานแบบนี้มากกว่านะครับนี่ดูโครงสร้างกันก่อนนะครับเม็ดอร์ตอบกลมชัดเจนสวยนะครับนี่ฮะสวยงามมากเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับใครที่กำลังสนใจรถยูข้อราคาดีๆนะครับแล้วก็ปีใหม่ๆนะคันนี้ถือว่าเป็นปี2018ที่สภาพโอเคเลยนะครับนี่ครับเบาะหนังต่างๆสวยงามมากแล้วก็มีแอร์หลังในตัวนะครับฝ้าหลังคางนะครับ ถือว่าสวยงามมากนะครับเดิมๆไม่กังออกขาดใดๆไม่มีเจอมุมาเลยนะครับยงางฝั่งซ้ายนะครับยางจะเป็นสเปค2.5 40R18 นะครับยางเป็นยางปี21นะครับผมแล้วก็ดิสเบรกสีล่อครบครับช่องนั่งดีมากช่องนั่งเดิมเลยนะครับน้ำมันเติมแกส๊สโซฮอล์9กขึ้นไปถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับไฟท้ายนะครับนี่เปิดไฟต่างๆเห็นไหมแค่แบบเปิดไฟนั่งหรือแค่เหยียบเบรกเนี่ยไฟจะขึ้นเต็มดวงเลยสวยงามมากนี่เป็นไฟท้าย LED สวยจริงนะครับทั้งสองข้างสภาพเดียวกันหมดแล้วก็ปลายท่อคู่ด้วยนะครับ คันนี้มีกล้องข้างหลังนะแต่ว่าไม่มีเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็นี่ครับดูตามท่อด้านล่ากับตามช่องหน้านะครับแชสซีสวยนะครับแล้วก็รถใช้ในกรุงเทพนะไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำตัวแล้วก็บดไม่โอ้ยน้ำเค็มแล้วก็บดไม่เคยจมน้ำนะครับด้านท้ายนะครับเนี่ยท้ายดูง่ายมากนะครับซีนต่างๆนะครับสองฝั่งสภาพเดียวกันนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์กันรอยสองฝั่งอยู่ครบหมดนะครับใครบอกรถชนมานะครับสามารถถอใบตรวจสภาพได้นะครับผมมีใบตรวจสภาพเอาเรียบร้อยนะครับ ขอได้นะครับคันนี้ได้5าดาวเต็มเลยนะก็สวยนะครับที่วางของนะครับถึงแม้ว่าก็จะเป็นตระกูล CLA แต่ว่าที่วางของก็ไม่น้อยนะนี่วางของได้หลาย่างอยู่นะครับมีความสปอร์ตในตัวแถมยังได้แบบรถที่มันขับสนุกขับมันด้วยถึงแม้ว่าจะเครื่อง200ซีซีนะครับเป็นเบนซินแต่ว่าขับมันแน่นอนเพราะว่าคันน่งมันเบามากแล้วก็เกียร์ไฟฟ้าด้วยนะครับผมรถสวยนะครับคันนี้ด้านท้ายต่างๆดีไซน์ CLA 200นะครับจะประมาณนี้นะครับ ออกแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับไม่หวือหวานะครับแต่ว่าเน้นสมรรถนะกับดีไซน์ที่สวยงามนะครับยางหางฝั่งขวานะครับยางปีทมันยี่สิบสองนะโอเคครับสเปคเดียวกันหมดนะครับเพราะแม็กก็จะเก็บงานมาแล้วนะก็จะมีรอยนิดหน่อยนะครับผมดูโครงสร้างประตูหลังฝั่งขวากันนะครับสวยงามมากเม็ดอาร์ตตกคมชัดหมดนะครับรถสวยเนี่ยเราถึงแนะนํานะครับสวยงามมากนะครับกระจกต่างๆเนาะคือไม่หกหมื่นกิโลอ่ะไม่แท้แน่นอนครับเช็คประวัติศูนย์ได้ก็ ตามาากระจกรอบคันอ่ะถ้าสังเกตดีๆนะแตเห็นไหมสติกเกอร์มอกออยู่ขอบลูกกระจกเลยนะครับรถใช้น้อยอ่ะกระจกมันชอบมีสติกเกอร์มอกอแปะอยู่นะครับก้อนนี้ครับสติกเกอร์ q r วอาโคสสติกเกอร์เพจตัวถัง w d ดี1 7หนึ่งหนึ่งเจ็คือชื่อโฉมเขานะครับกพรนี่ครับเนี่ยเพิ่งเติมลมยางมาเช็คประวัตวิศูนย์ตรงนะคันนี้ไม้หกหมื่นกโลแท้ด้วยนะครับนี่เสากลางคานบนนะครับ บอกไฟฟ้าคู่หน้าครบนะครับบอกไฟฟ้าเมมโมรีซีสสามจุดจุดแตกต่างอย่างชัดเจนก็คือคันนี้เป็นพุสตาร์ทแล้วแต่เป็นตตวก่อนเฟซเฟเนี่ยจะเป็นกุญแจไขยอยู่นะครับเราก็ได้เกียร์ไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับสภาพดีสภาพสวยครับแล้วก็ลดความใช้งานนะไม่หงุดหงเกีเองไม่น้อยนะครับเดี๋ยวดูห้องเครื่องนะว่าห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างช่ง,ง,งกันนูฝาป้องกันฝาปฟนงจะเป็นแบบไม้ค้ำนะครับนี่เปิดฝาป้องขึ้นมานะครับ นะฟอนต์ต่างมาร์กิ้งเดิมอยู่ครบหมดนะครับน็สวยไม่สวยเนี่ยมาดูโครงสร้างก่อนนะครับนี่น็อตเดิมหมดบนร่างนะครับแล้วก็แก้มแก้มเดิมเบ้าโชคเดิมนะครับมาร์กิ้งอยู่ครบหมดนะครับคาหน้าเดิมแบตเตอรี่ทุกอย่างของเดิมอยู่ครบหมดนะครับฝาเครื่องก็เดิมเดิมหมดเลยนะครับสองฝั่งสภาพเดียวกันนะนี่สติ๊กเกอร์ปึบ๊บเห็นไหมมีมาร์กิ้งอยู่นะครับฝากระโปรงแก้มสวย ใครบอกไม่สวยครับคันนี้ผมก็ประกันให้เลยนะครับว่าบนใบชนน่ะไม่มีความไม่นำท่องการกันตีไม่แท้นะครับขึ้นจนพันหกลิตรซีซีครับเบนซินเดิมๆไม่เคยติดแก๊สนะครับเพราะว่าดีประวัติสวยครับคันนี้เจ้าของเก่าก็สั่งดีนะครับแล้วก็เซอร์วิสถึงนะครับเปลี่ยนน้ำมันได้ดีไซน์โชว์เชียวก็ได้รถปีสองสิบแปดด้วยสิบแปดจนสิบแปดเลยถือว่ายังใหม่อยู่นะครับรถนเจ็ดปีเองนะครับคันนี้ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะราคาดีมากๆเลยนะคันนี้เดี๋ยวเราชมนะครับว่าออปชั่นของตัว C l a คคัััันนนนีี้้อออปปชชาจะะมมไไรรบบงก คันนี้เลขไมกหมื่68,000กิโลนะครับประวัติศูนย์ตรงไม่แท้ใช้ประวัติเซอร์วิสได้นะสตาร์ทกเยียบเบรกกดปุ่มเช่องเดียวติดนะครับแล้วก็พวงมาลัยเบามากไฟหน้าจอมไม่มีอะไรแจ้งเตือนเลยนะครับนี่ทุกอย่างโอเคหมดนะครับแล้วก็ใส่เกียร์ต่างๆนิ่งมากนะครับกล้องถ่ายหลังต่างๆโอเคหมดเลยนะครับขับสนุกขับมันนะครับใครที่เคยขับจะรู้ว่าซ L A มันจะมีความสปอร์ตหน่อยต้องบอกว่าซ L เเนี่ยรถมันอาจจะไม่ได้นุ่มเหมือนรถรซีดันทั่วไปนะแต่ว่าจะมีความหนึบมันจะเกาะถนน ในบรรดาซีคาร์ด้วยกันนะครับผมอันนี้ผมลองมนาะเพราะว่าดีไซน์ของเขาออกมาทําเพื่อออกในสปอร์ตนิดนึงนะครับมันจะไม่ได้แบบว่าคอมฟอร์ตจ๋าเลยหรือว่านุ่มมากๆนะครับอันนี้จะมีความแบบดิบๆหน่อยหรือว่าเป็นสไตล์ของรถสปอร์ตนิดนึงนะครับการวางระยะของผมเป็นไงก็เนี่ยแค่ดูบอะก็รู้แล้ว่าบอกมานทำสปอร์ตมากนะครับโอเคเลยเนะี่ยก็แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับเนี่ยผมลองแนละ้วจอตัวใหญ่จอใหม่แล้วเพราะาเป็นตัวเฟรนด์ริปแล้วนะครับผมคอนโซลสวยนะครับชิ้งนงานต่างๆสภาพดีประวัติดีเลยคร ไม่น้อยไม่แค่6กหมื่นแปดเองปีหนึ่งไม่ถึงหมื่นนะครับปีหนึ่งประมาณเก้าพันกว่านะครับถือว่าน้อยนะครับความร้อนปกตินะครับ,ส,นะรบสภาพดีแล้วก็เนี่ยฝ้าหลังคาไม่ลองอักขระใดๆเลย,เลยครับสวยงามมากอืมโอเคใครหาอยู่ไม่คนพลานนะ c l a 200ปี2018นนะครับรานะคาเท่าไหร่ไปชมนั่งกันนะครับไป สภาพสวยราคาก็ดีนะครับกับเจ้าเบนซ์ l a 2สองอคันนี้นะครับปีสองพันสิบแปดนะราคาเพียงแค่เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับส่วนจะซื้อนะครับจากินแลนด์ดอกเบี้ยก็ต้องสองบาทกว่าคันเองนะครับสนใจไม่หายไหนก็ทางข้าความมาคุยกันนะครับผมราคานี้สภาพดีๆแบบนี้กับไม่เพียงแค่หกหมื่นแปดพันกิโประวัติสู์ตรงก็ไมแทนแน่นอนนะครับ จะก i ฟนน c e ได้ซื้อื่้นสนได้นะสนใจเรื่องไหนไหนก็ทักข,ข้คำามาคุยกันนะครับผมฝังชอบติ Facebook, YouTube, ดต่อะทางต่างเฟซบุ๊กยูทูปติดต่อฝากกดไลก์ดกดแชร์กดซับสไครต์ให้ทางโปรออตโตค้คราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เมต่องผมตกราไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ